เราเป็นสายมู เราก็ต้องมูให้เต็มที่ใช่ไหมคะเพื่อนๆวันนี้พี่จ๋าจัดให้แล้วค่ะ ก็เราก็มูแล้วก็สมหวังตามที่เราหวังไว้แล้วนะคะ ก็ได้พาทีมงานพี่จ๋านะคะ มาแก้บนค่ะ ก็มีทั้งถวายหัวหมูนะคะไข่แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วจุดไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือเราจะรำแก้บนนะคะจำนวน 29 รอบค่ะ แต่ว่าระหว่างนี้เราก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาน้องวันใหม่มาไหมหรือว่าไม่เอาน้องวันใหม่ดี แต่ก็แอบสงสารที่จะต้องทิ้งน้องวันใหม่ไว้ที่ร้านคนเดียวอะถ้าอย่างนั้นวันใหม่ก็มารำแก้บนไปด้วยกันเลยนะคะจำนวน 29 รอบ แต่จะบอกว่าวันใหม่อืดมากคือน้องไม่ยอมหยุดเลยคือน้องเดินตามพี่จ๋าเลยนะ แล้วก็ทีแรกเราก็เอาวันใหม่อะไปไว้ในรถเข็นเนาะเพราะว่ากลัววันใหม่เหนื่อยหอบ แต่ว่าน้องไม่ยอมน้องแบบร้องตลอดทางก็เลยอะถ้าจะรำด้วยกันก็งั้นก็ไปพร้อมๆกันเลยนะคะพอหลังจากเสร็จแล้วคือน้องก็แบบหิวหนักมากเลยนะคะ แต่ว่ากลัวไม่อยากห่างคนอะพอเจอคนที่ไม่รู้จักน้องจะเห่าน้องเอาง่ายเลยน้องกลัวพวกเราหนีหรือเอาน้องเนี่ยไปทิ้งไว้ที่วัดนะ แล้วก็พี่จ๋าแนะนำนิดนึงถ้าใครเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะวัดนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการขอลูกแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานนะคะ ก็สามารถมากราบไหว้นะคะ หรือว่ามาที่วัดสตือได้เลยนะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะแอบกระซิบมานะคะว่าวัดสตือเนี่ยอยู่จังหวัดอยุธยานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนี้ก็สามารถแวะเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อโตได้เลยนะคะ